นุ่มนวลครับ
ท่านประธานสภาจังหวัดสุรินทร์เนี่ย
กลิ่นหอมอาจจะ
ท่านค้าข้าวเปล่าข้าวมะลิไหม
อ่อนไปนิดนึง
เอาแบบ
แต่ว่าความนุ่มนวลความอะไรนี่ใช้ได้
ในคนมีตำแหน่งในกินเนี่ย แล้วช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยว่า
มันคือข้าวหอมมะลิ
มานักข่าวนิดหน่อย
ถ้า มีเงินเป็นเจ้าของโรงสีจะรีบมาประมูลเลย
ว่ามันข้าว
ข้าวมันเสื่อมคุณภาพ ในเชิงของโภชนาการเนี่ยมันเสียหายอยู่แล้ว texture อะไรต่างกลิ่นเอยความหอมเอย texture เอยวิตามินเอยถ้าเอามาขัดสีใหม่อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วนะในเชิงของคุณภาพข้าวเนี่ยมันเป็นข้าวที่ต่ำกว่าข้าวมาตรฐานทั่วไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ฮะอันนี้ไม่ได้พูดถึงให้ชัดเจนว่าข้าวที่คุณจะระบายออกเนี่ยเป็นข้าวที่ต่ำกว่ามาตรฐานโดยทั่วไปที่เป็นอยู่นะเพราะว่าข้าวมันเป็นสีเหลืองใช่ไหมฮะมันมีกลิ่นอับมีมอดมันจะต้องเอาไปปรับสภาพใหม่ซึ่งราคามันไม่ได้เป็นราคาปกตินะฮะอันนี้ก็จะเห็นภาพได้ชัดว่ามันเป็น
อืม ค่ะ อ่า ปรับปรุง ค่ะ
issue ที่มาเน้นเรื่องการเมืองมากกว่าที่จะพูดถึงว่าถ้าผมเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ผมก็จะบอกว่านี่เราผมไม่ใช่การันตีในเรื่องของหลักประกันในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของ food safety ยังไงข้าวล็อตที่จะปล่อยออกมาเนี่ยมันมีคุณภาพบริโภคได้ไหมมันมีเชื้อราไหมถ้ามันไม่มีเชื้อราโอเคมันก็ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคในระดับหนึ่งถูกไหมฮะอันนี้ก็จะทำให้เกิดความมั่นใจในกลุ่มผู้บริโภคได้มากขึ้นถ้าเราไปถามผู้บริโภคถ้าเกิดข้าวล็อตเนี่ยมันออกมาในตลาดข้าวทั่วไปนะคือเอาไปผสมถ้าไม่จำกัด การ หมุนเวียนให้ดีนะการจำกัดการระบายให้ดีเนี่ยถ้าผู้ ซื้อบางประมูลได้แล้วเอาไปปรับสภาพแล้วเอาไปปนผสมเข้ากับข้าว ในปีปกติที่มีขายอยู่เนี่ยนะฮะ เพื่อจะให้ต้นทุนตัวเองต่ำลงเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบตลาดข้าวเนี่ย เกิดขาดความเชื่อมั่น